จ้าเพื่อนๆจ้า
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะวันนี้ก็พามา สำรวจบริเวณน้ำท่วมหมู่บ้านนะจ้าเพื่อนๆจ้า ตอนนี้ก็เดินอยู่บนท้องถนนแต่ระดับน้ำก็ขึ้นสูงมากเลยจ้า เดี๋ยวติ๊กกับน้องรวงข้าวจะพา มาเดินสำรวจน้ำท่วมบริเวณ รอบๆหมู่บ้านนะจ๊ะเพื่อนๆ ตอนนี้ได้รับผล กระทบจากน้ำมวลน้ำมาเยอะเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆ เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยจ้า นู่นจ้าคุณ ตรงนั้นเป็นทุ่งนาจ้าแต่ทุ่งนา
มันเป็นทะเลนะคะบ้านเราติดทะเล
กลายเป็นทะเล ทะเลทุ่งนาจ้า
มาตก เดินแป๊บเดียวแค่ตรงนี้ไม่กระดิก
วันนี้จะไปไหนกันคะ
ไปดูนะ
วันนี้จะไปเดินทำอะไรคะ
เดิน
เดินดูน้ำท่วม ตอนนี้เดินที่ถนนใช่ไหมคะ ถนนน้ำท่วม ถนนน้ำท่วมค่ะ น้ำขึ้นสูงกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ
มันคือเหมือนสาลายเหรอ
เดี๋ยววันนี้ติ๊กพา เพื่อนๆมา สำรวจพื้นที่น้ำท่วมนะคะ ก็จะมาดูบรรยากาศน้ำท่วมหมู่บ้านนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆจ๋ามาดูมาชมกับติ๊กนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋าน้ำขึ้นเยอะเลยจ้า หลังจากที่ติ๊กได้ถ่ายคลิปที่ผ่านมาผลกระทบจากพายุโนรูจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋ามาดูคอกวัวที่บ้านนี้จ้า นี่จ้าเพื่อนๆคอกวัว ตอนนี้ระดับน้ำขึ้นสูงมากเลยจ้า ใกล้จะถึงคอกวัวแล้วจ้า นี่จ้าเพื่อนๆอีกนิดเดียวก็จะถึงคอกวัวแล้วจ้า นี่เป็นคอกวัว ข้างๆละแวกนี้นะจ๊ะเพื่อนๆดู ผลพวงจากน้ำปริมาณน้ำก็จะ ทำให้
หมาน้อย
การ เลี้ยงสัตว์ก็จะลำบากเยอะเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นนู่นจ้ะเพื่อนๆฝั่งนู้นก็จะเป็นทุ่งนาข้าวจ้ะ ก็จมหายลงไป กับแม่น้ำเลยจ้ะ ไม่เห็นแม้กระทั่งยอดข้าวจ้ะ นี่ติ๊กกับน้องรวงข้าวจะพาเพื่อนๆมาดู น้ำท่วมนะจ๊ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เดินอยู่บนท้องถนนนะจ๊ะ ระดับน้ำก็ ขึ้นสูง แต่ก่อนไม่ได้ท่วมถึงขนาดนี้จ้ะ แต่พอมาวันนี้ท่วม ขึ้นสูงมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ค่อยแต่เดินค่อยแต่ลึกนะจ๊ะ เพื่อนๆมาดู บ้านหลังนี้จ้ะ ก็ได้ รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ระดับน้ำก็ ขึ้นมาถึงบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆ แต่ก็ยังดีที่ว่าเป็นบ้าน ยกระดับสูงขึ้นนะจ๊ะ แต่บริเวณด้านล่างบ้านก็ มีแต่น้ำมวลน้ำเลยจ้ะเพื่อนๆ ติ๊กพาเดินมาดู บริเวณรอบๆเด้อจ้ะ อันนี้พามาเดินรอบ บริเวณรอบๆตอนเย็นเด้อจ้ะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นนะจ้า ก่อนก็จะใช้ รถยนต์รถจักรยานยนต์สัญจรไปมาจ้ะแต่ตอนนี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นเรือจ้ะเพื่อนๆ ที่บ้านหลังนี้ก็มีเรือจอด เวลาออกจากนอกบ้านนะจ๊ะก็ใช้เรือ เดินทางอะจ้า มีจ้ะน้ำมีปลา
เมื่อกี้ปลาดุกมันมาต่อขาหนู
อุ้ยปลาตอดขาด้วยเหรอ หรอเพื่อนนู้นเด้อจ้ะนู้นทางนู้นทางเข้าบ้านนะจ๊ะ
เข้าไปในบ้าน
เข้าไปในบ้านก็น้ำขึ้นสูงเลยจ้า อันนี้ก็เป็นคอกควายด้วยจ้ะเพื่อนๆบริเวณรอบๆมีแต่น้ำเลยจ้ะคอกควาย คอกนี้อะจ้ะเพื่อนๆ ติ๊กพาเดินมา เยี่ยมเยียน เพื่อนบ้านละแวกใกล้เคียงอะจ้าเพื่อนๆบ้านเพื่อนๆเป็นอย่างนี้ไหมจ้าบ้านติ๊กน้ำท่วมเยอะเลยจ้าน้ำขึ้นเรื่อยๆทุกวันเลยจ้าเพื่อนๆน้ำไม่ยอมลดสักทีเลยจ้า
เคยลึกมาก
ตรงนี้ค่ะคอกควายจ้า คอกเลี้ยงควาย น้ำก็ดันขึ้นเอาขึ้นเอาเลยจ้า จ้าตรงนี้ก็เป็นคอกวัวนะจ้าเพื่อนๆน้ำระดับน้ำก็มาแล้วจ้าดันขึ้นเรื่อยๆจ้า จ้านี่เด้อจ้าเพื่อนๆคอกวัวน้ำก็ดันขึ้น ใกล้จะถึงคอกวัวแล้วจ้าเพื่อนๆ อันนี้ใช้เป็นเรือสัญจรเด้อจ้าเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆดีเด้อจ้านี่ ถนนกลายเป็น สระน้ำแล้วจ้า ตอนติ๊กถ่ายคลิปที่แล้วตอนพายุโนรูเข้านะจ้า น้ำตรงนี้ยังไม่ท่วมถึงเลยจ้าเพื่อนๆยังขี่รถสัญจรได้ แต่พอมาตอนนี้นะจ้า ต้องใช้เดินทางเท้าหรือว่าทางเรือจ้ะ ถ้ารถสัญจรไปมาคงไม่ สะดวกนะจ๊ะ น้ำก็ดันขึ้นเรื่อยๆเลยจ้ะทางเข้าบ้าน แต่ก่อนก็ใช้รถ ในการเดินทางอะจ้ะตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นเดินเท้าหรือว่าทางเรือจ้ะเพื่อนๆ จ้านี่เด้อจ้ะใช้ เรือในการเดินทางสัญจรไปมาจ้ะเพื่อนๆ เรือจอดอยู่ติดถนนเลยจ้า นี่เด้อจ้ะผู้นู้นทางนู้นเป็นทุ่งนาจ้ะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นทางเท้านะจ้าเดินทางเท้า นี่ก็ค่อยๆเดินนะจ๊ะเพื่อนๆ ค่อยๆเดินมาจ้า รถผ่านไม่ได้ก็ต้องเดินทางเท้ามาจ้า ไม่เดินทางเท้าก็ลงเรือจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋านี่จ้าทางนู้นทางเข้าบ้านเด้อจ้า น้ำก็ดันขึ้น สูงเลยจ้า เพื่อนๆมาดูระดับน้ำด้วยจ้ะจะมี แท่นวัดระดับน้ำมาจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะมาดูใกล้ๆเนาะจ้ะ ระดับน้ำในวันนี้ ระดับน้ำในวันนี้วันที่ 4 เดือน ตุลาคม 2565จ้ะ ระดับน้ำก็อยู่ที่ 0.05 นะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะระดับน้ำ จะระดับขนาดไหนอะจ๊ะจะขึ้นหรือจะลงอะจ๊ะ ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนาเด้อจ้ะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นถนนคอนกรีต อันนี้ถนนคอนกรีตเดินนะจ๊ะ อีกฝั่งนี้ก็จะเป็น ทุ่งนาจ้ะ ตอนนี้น้ำดันเข้าทุ่งนาฝั่งนี้จ้ะเพื่อนๆ อันนี้เป็น ถนนติดหมู่บ้าน รอบๆหมู่บ้านจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังมีรถ มอเตอร์ไซค์เดินทางสัญจรอยู่จ้าเพื่อนๆ แต่ก็เสี่ยง ต่อเครื่องยนต์อยู่จ้า ระดับน้ำก็สูงเลยจ้าครึ่งล้อรถเลยจ้าเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นจ้าเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมา ดูบรรยากาศน้ำท่วมที่หมู่บ้านติ๊กเองจ้า มาดูบรรยากาศน้ำท่วมยามเย็นด้วยจ้าเพื่อนๆ อันนี้รถมอไซค์ก็เข้ามาก็ไม่รู้ว่าน้ำมีระดับขนาดลึกนะจ๊ะ ก็เลยได้กลับรถกลับไปคืนนะจ๊ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจ๋ามาดูเด้อจ้ะ ในรอบ10 ปีจ้าน้ำท่วมหมู่บ้านจ้า เพื่อนๆจ๋า อันนี้เป็นทุ่งนาข้าวติ๊กเด้อจ้าเพื่อนๆได้ปลูกข้าวหอมมะลิอะจ้ะ ตอนนี้น้ำก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งอะจ้ะเพื่อนๆได้มาล้นทุ่งนาข้าวแล้วจ้า เพื่อนๆจ้าข้าวก็สวยสวยปีนี้ แต่ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำมาจ้ะ เยอะเกินก็ไม่ดีจ้ะเพื่อนๆ น้ำเยอะเกินก็ ทำให้ทำลาย ต้นข้าวจ้ะ ช่วงนี้ข้าวกำลังตั้งท้องด้วยจ้ะเพื่อนๆ ทำให้ นาข้าวเสียหายหลายแปลงเลยจ้า ทั้งหมู่บ้านนะจ้ะ นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วจ้า นี่จ้ายังมีจักรยานปั่นเข้าบ้านนะจ้าเพื่อนๆลุยน้ำเลยจ้าจักรยานจ้าเพื่อนๆ ก็จะลำบากหน่อยอะจ้าเพื่อนๆ น้ำจากฝั่งชีก็ได้ดันขึ้นมาท่วมสูงเลยจ้าเพื่อนๆ บ้านเพื่อนๆเป็นอย่างนี้กันไหมจ้าหลายวันแล้วน้ำยังไม่ลดเลยจ้า น้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจ้า นี่จ้าเพื่อนๆแปลงข้าวนา ทุ่งนาที่ติ๊กได้ปลูกนะจ้า เป็นพื้นที่กว้างเลยจ้าน้ำเริ่มเข้ามาอีกแล้วจ้า อันนี้เดินไปก็ค่ำแล้วเนาะจ้ะก็ พระอาทิตย์ตกดินจะตกดินแล้วจ้ะ พาเดินลุยน้ำลงน้ำมาจ้ะเพื่อนๆ อันนี้จะเดินไปอีก หมู่บ้านหนึ่งอะจ้ะเพื่อนๆแต่ก็ มืดแล้วเนาะจ้ะ เดินลำบากอยู่จ้ะเดินเท้า อันนี้เดินมาอีก ฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะของหมู่บ้านนะจ๊ะ น้ำฝั่งนี้น้ำก็จะท่วมขึ้นสูงเลยจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าอยู่ใกล้ แหล่งน้ำชีอะจ้ะ โอ้ฟ้าร้องจ้ะเพื่อนๆยังจะมีฝนตกอยู่จ้าช่วงนี้ โอ้มีเรือหน้าบ้านไว้ สัญจรไปมาจ้า นั่งเรือเหรอ นั่งเรือ อันนี้มีเรือ ไว้พายด้วย
น้ำเย็นมากเลยค่ะ
ใช่น้ำเย็นเนาะมีเรือเล็กๆด้วย นี่เด้อจ้าเพื่อนๆชุมชน หมู่บ้านน้ำก็ เริ่มล้นเข้าไปข้างในบ้านแล้วจ้าเพื่อนๆเนี่ยจ้า ข้างในนู่นนะจ้ะจะเข้าไปข้างในหมู่บ้านแล้ว เริ่มทะลักเข้าไปเยอะเลย <laughs>
ก็นั่นเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
เฮ้ยหมาน่ารักจัง
จ้ะ โอ้โหน้ำไหลเข้าท่วมข้างในหมู่บ้านเลย
ข้างในนั้นเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
เรียบร้อยหมดแล้ว
เออเรียบร้อยป่ะ
เหลือโน่นหลังนี่เลยนี่สุดท้ายเดี๋ยว
เออเนาะ นี่เด้อจ้าน้ำ ไอ้ทะลักท่วมเลยจ้าทั้งหมดทั้ง10หลังคาเรือนเลยจ้า
ก็ได้นอนนะป้า
ฝั่งนี้ก็ท่วมหมดเลยจ้า
หนูเห็นในน้ำสีดำๆอ่ะ
จ้า ครอบครัวน้ำท่วม